สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับไปดูแฟนเพจทุกท่านครับ สวัสดี FC ครับผมที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้พบกับผมร้านไอแท็กเตอร์กาฬสินธุ์ครับพบกันช่วงสายๆนะครับผม วันนี้ครับผมก็พบกันของเช้าวันอังคารที่ 7 เดือนมิถุนายนนะครับ2565ครับ วันนี้ครับทางร้านเรามีสินค้ามานำเสนอครับ สินค้าเข้าใหม่ ครับตัวนี้จะเป็นรถไถครับรถไถรุ่น L4508DT ครับผม ตัวนี้ L4508DT ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เราจะปรับสภาพใหม่ทั้งคันนะครับผมตัวนี้เราจะลองปรับสภาพใหม่ทั้งคันดู นะครับผม ตัวปกติเราจะขายตามสภาพนะครับผมเดี๋ยวตัวนี้เราจะจัดให้แบบว่ารถให้มันสวยงามนะครับผมตัวนี้ แล้วราคาครับผมราคาก็ไม่แพงครับราคาเราขายอยู่ที่ 235,000 บาทนะครับ 235,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นเอกสารซื้อขายจากทางร้านรับรองให้ครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็น L4508DT นะครับผม ขับเคลื่อน4ล้อ four wheel เครื่องยนต์4สูบ เครื่อง DT นะครับผมยางดีครับยางดี4เส้น กระทะล้อไม่แตกไม่ร้าวรถ ดูก่อนเราจะปรับสีปรับสภาพนะครับผมพูดง่ายว่ารถคันนี้นะครับผมเราจะทำสีใหม่ทั้งคันนะครับผมเช็คระบบใหม่ทั้งคันนะครับผมเริ่มต้นที่ของเหลว นะครับผมระบบฝุ่นระบบไฟทำสี รอบคันครับเบาะหลังคาอะไรเราเช็คให้ใหม่นะครับผม เราก็จะเช็คให้ใหม่ ในราคา 235,000 บาทไม่บวกเพิ่ม แล้วก็ ฟรีครับผมฟรีจะส่ง200 กิโลแรกเหมือนเดิมครับผม เริ่มต้นดู ก่อนเราจะปรับสภาพให้ดูรถคันนี้ก่อนว่ารถคันนี้ เป็นไงบ้างครับผมรถมันเละหรือยังไงถึงต้องปรับสภาพรถคันนี้นะครับผมไม่ได้เละไม่ได้โทรมไม่ได้ทั้งสิ้นครับเป็นรถไร่แท้ๆครับ รถไร่แต่เราอยาก ทำให้มันสวยงามครับลองทำสีดูสักคันครับผมปกติทางร้านเราจะ ขายตามสภาพครับเน้นตามสภาพ ครับเริ่มต้นดูเลยครับผมชุดคันหน้าครับผมแห้งๆครับผมไม่แตกไม่ร้าวไม่หักไม่ดำนะครับผมระบบเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์แห้งกิ๊กครับผมตัวนี้ ท่อนคลัตช์นะครับผมก็จะมีรอยแกะมาแล้วน่าจะเปลี่ยนตัวนี้ น่าจะเปลี่ยนซิลเพลากลางนะครับเพราะว่าซิลเพลากลางรั่ว ก็ L4508 จะได้ตัดท่อนนะครับผมไม่เหมือนพวก L36 34นะครับผม ฝาไฮครับฝาไฮก็ไม่มีรอยเปิดนะครับผมตัวนี้เราเช็คให้ใหม่หมดนะครับผมของเหลวจุดของเหลวต่างๆนะครับผม ท่อนท้ายนะครับผมสวยครับ สวยกิ๊บครับตัวนี้รถสีเดิมนะครับผมรถไม่เคยทำสีมา รถสีสันเดิมเดิมโรงงาน จุด PTO ก็ถือว่าสวยครับผม สวยเลย เราทำสีให้ใหม่หมดครับพวกเป็นสนิมโครงหลังคาเงี้ยครับเดี๋ยวเราทำให้ใหม่ใส่แผ่นหลังคาให้ใหม่ด้วยครับผม โอ้ทั้งคันดูแล้วน่าจะมีไฟท้ายใหม่ <laughs> กับไฟเลี้ยว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเช็คให้ใหม่หมดเหมือนเดิมครับ เช็คให้ใหม่หมดทุกระบบเลยนะครับผมตัวนี้ในราคา 235,000 บาทเดี๋ยวมาเปิดดู ภายในเครื่องยนต์ ภายในเครื่องยนต์เครื่องไม่เคยแกะนะครับผมเครื่องไม่เคยแกะ เครื่องปั๊มไฮดรอลิกจุดต่างๆไม่เคยแกะนะครับผม เดี๋ยวเราทำการล้างหม้อน้ำเช็คให้ใหม่หมดครับผม รถคันนี้ก็ถือว่าแห้งมากครับ สภาพดีมากนะครับคันนี้ครับผม ถ้าไม่ปรับสภาพก็ได้นะครับผมไม่เก็บสีไม่เก็บอะไร นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจไม่เก็บสีเก็บอะไรก็ เราก็ขายถูกลงมาอีกครับ ในราคา 222,000 บาทนะครับ 222,000 บาทนะครับ ถ้าไม่ทำสีนะครับ แต่เราก็จะเปลี่ยนระบบไฟตาเช็คระบบหลังคาอะไรให้ใหม่หมดเหมือนเดิมนะครับผมในราคา 222,000 บาทนะครับผม ครับ ก็ท่านใดที่เข้ารับชมคลิปก็ ฟังให้จบก่อนนะครับผม เพราะว่าตัวนี้เราอีกพรุ่งนี้ครับถึงเราถึงจะเก็บงานนะครับผม ถ้า FC นะครับผมสนใจ ไม่ทำสีไม่ปรับสภาพนะครับผม ราคา 222,000 บาทนะครับผม ถ้าเช็คปรับสภาพเก็บสี ใหม่ทั้งคันนะครับผม ราคาอยู่ที่ 235,000 บาทนะครับผม ครับ FC ท่านใดสนใจนะครับผมก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผม 0828740072 ครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอห้วยเม็กนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ดีครับ ไม่มีระบายเลยนะครับ ตัวนี้ สตาร์ททีเดียวติดครับ ไม่มีควันขาวนะครับ เครื่องดีมากครับ ตัวนี้สตาร์ทติดง่าย ไม่มีระบายนะครับผมไม่มีระบายไม่มีควันขาวนะครับคันนี้ครับผม เครื่องเกียร์ 70-80%ครับวิ่งไม่หอนครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ไม่มีระบายนะครับตัวนี้ ไม่มีระบายเลย นิ่มมากครับ ระบบใบดันดีน่า ขึ้นเร็ว ไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ ระบบไฮดรอลิกหน้าขึ้นเร็วลงเร็ว ระบบขาหลังครับ รวมๆแล้วครับรถคันนี้ก็สภาพเดิมๆก็สวยอยู่นะครับผมสวยๆอยู่ แต่เราจะปรับสีปรับสภาพให้ใหม่ในราคา 235,000 บาท ถ้า FC ท่านใดสนใจ วันนี้ทันครับวันที่ 7 อังคารที่ 7 ครับ ถ้าโทรมาก็ทันครับ เอาสภาพแบบเดิมๆ ราคาก็จะประหยัดงบลงไปอีก 222,000 บาท จัดส่งฟรี 200 กิโลแรกครับ FC ท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยครับผม 0828740072 ครับผม 0828740072 ครับ ร้านเอื้อมพร รุ่งเรืองการค้าหรือไอแท็กเตอร์กาฬสินธุ์ครับ อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับผมช่องทางรถไถมือ2ร้านไอแท็กเตอร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมทางร้านก็ขอจบการถ่ายทอดสดไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ